เช้าวันศุกร์ 26 ธันวาคมนะคะ เราเจอกันและตอนนี้ได้เวลาที่เราจะนำคนฟังที่ฟังอยู่ เข้ามาติดตามข้อมูลในช่วงนี้ Indie Society ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นข่าวแรกค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรม Smile at South Malaysia Thailand Caravan Road Trip ต้อนรับคณะคาราวานนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซีย เดินทางเข้าสู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ เพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยว ภายหลังสถานการณ์อุทกภัยคลี่คลายโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเร่งดำเนินการฟื้นฟูการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การจัดกิจกรรมหาดใหญ่ Wake Up เปิดเมืองอย่างเป็นทางการ รวมถึงการเชิญคาราวานนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกจากมาเลเซียเข้าร่วมกิจกรรมนะคะในครั้งนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นในห้วงเวลานี้จะช่วยกระจายรายได้ สร้างความประทับใจและเสริมสร้างการจดจำเชิงบวกต่อการท่องเที่ยวหาดใหญ่และจังหวัดสงขลาต่อไปค่ะเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจค่ะ โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ เปิดรับสมัครเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลาและสตูล เพศชายอายุ 18-25 ปี เข้าเป็นศิษย์โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้รุ่นที่ 16 ประจำปี 2569 หลักสูตรวิชาชีพช่างอุตสาหกรรม หลักสูตร 1 ปี เรียนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรสนใจสมัครได้จนถึง 13 มีนาคม 2569 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 073 257 949 073 257 949 ค่ะ และเราจะปิดท้าย Indie Society ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่น ซึ่งเป็นข่าวสำคัญประกาศจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ เราขอประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าและผู้แวะไปใช้บริการของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ได้รับทราบการให้บริการคลินิกนอกเวลาราชการในช่วงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 31 ธันวาคม ถึง 2 มกราคม 2569 งดให้บริการทุกคลินิกยกเว้นรังสีรักษาและรังสีวินิจฉัย 3-4 มกราคม 2569 งดให้บริการทุกคลินิกยกเว้นรังสีวินิจฉัย และเปิดให้บริการคลินิกเสริมนอกเวลาราชการวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ถึง 4 มกราคม 2569 เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ คลินิกกระดูกและข้อชั้น 2 อาคารรัตนชีวรักษ์เพิ่มเติม 074-285-000 074-285-000 และ 074-803-500 ค่ะ และนี่เป็นข่าวที่เรานำมาเสนอให้คนฟังได้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตรค่ะ มีข้อเสนอสำหรับคนฟังอินดี้ที่สนใจต้องการจะเป็นเจ้าของรีบติดต่อด่วน เหลือแค่ไม่กี่หลังแล้ว เพราะฉะนั้นรีบติดต่อด่วนวันนี้ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
Indie Society
สนับสนุนช่วง Indie Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาโปรโมชั่น 3 หลังสุดท้ายราคาพิเศษสนใจติดต่อ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Indie Society FM.
ผลิตโดย ID Radio Group 074 243 444 0819576644
Feel the beat. Radio's got that.
สนับสนุนรายการ Indy FM ติดต่อ 0819576644